ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยได้เจอกันเลยเห็นแต่ในรูปเท่านั้นนะคะ ก็เลยอยากทราบว่า อาการแบบนี้ผมรักหรือหลง
เขาบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจแต่ที่คุณเห็นแค่รูปภาพเนี่ยมันบอกยาก
ค่ะ หนุ่มน้อยผู้แสนจะน้อยใจนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีใครเข้าใจแถมยังถูกมองว่า
ครับ
ไร้สาระด้วยค่ะเขาเขียนอีเมลมาเล่าให้ฟังนะคะว่าผมแอบชอบคนคนหนึ่งมา 2 เดือนแล้วพบกันใน High Five นะคะ
อืม
ในแต่ละวันเนี่ยจริงๆยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะแต่ว่าทุกๆวันเขาคิดถึงผู้หญิงคนนี้มากๆไม่ว่าจะกินข้าวหรือออกไปข้างนอกทั้งๆที่เราก็ไม่เคยได้เจอกันเลยเห็นแต่ในรูปเท่านั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากทราบว่า อาการแบบนี้ผมรักหรือหลงหรือว่าผมเป็นคนโรคจิตอ่อนๆหรือเปล่า
อืม
คุณหมอพอจะมีคำแนะนำดีๆให้ผมไหมครับ
แหมเป็นคำถามที่คิดว่าน่าจะเจอได้เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าอายุเนี่ยคิดว่านะหนุ่มๆเขาเนี่ยน่าจะอายุประมาณวัยรุ่นแหละ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เดาง่ายๆก็คือว่าอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักค่อนข้างน้อย
ค่ะ
อืมผม
แต่ถ้าถามหมอดูคร่าวๆอย่างเงี้ยก็คิดว่าคงเป็นความหลงมากกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องเห็นใจว่าวัยรุ่นเนี่ยบางทีแยกไม่ออกแล้วก็เขาอาจจะมองว่า ความหลงของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นความรักนะแล้วก็ไม่อยากให้ใครวิพากษ์วิจารณ์ว่าความหลงของเขาเป็นความหลงที่ไร้สาระ
ค่ะ
ครับ
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า
้
เขาบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจแต่ที่คุณเห็นแค่รูปภาพเนี่ยมันบอกยากนะครับจริงๆถ้าเป็นความรักจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่นี้หรอก
อืม
นะครับถ้าคุณเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคุณจะเข้าใจว่า ถ้าคุณเริ่มต้นจากความรักที่เริ่มต้นจากความหลงอย่างเงี้ยนะครับมันคงลำบากมันคงไปด้วยกันไม่รอดเพราะว่าเราแค่เห็นหน้าเขาแป๊บๆแล้วก็ดูแต่รูปลักษณ์ของเขาแล้วก็แชทคุยกันเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราขาดหายไปมันก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เห็นแววตาของเขาเราอาจจะคุยกันเฉพาะในเรื่องที่ดีๆแต่จริงๆแล้วคนที่จะสร้างสัมพันธ์จนกระทั่งถึงขั้นที่รักกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะต้องอาจจะมีทะเลาะกันบ้างขัดแย้งกันบ้างหรือว่าวิธีคิดมันอาจจะต้องมีความแตกต่างกันไม่ลงรอยกันบ้างแต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากจะเริ่มต้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะหาคู่รักจริงๆเนี่ยแนะนำอย่างนี้ว่า พยายามให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ตรงนี้ลดน้อยลงคือรูปลักษณ์มันก็เป็นด่านแรกอันหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญเลยแต่ว่าอาจจะลดความสำคัญลงบ้างนิดหน่อยแล้วลองแชทคุยกับเขาในเรื่องอื่นๆแล้วดูทัศนคติของเขาดูวิธีการตอบการควบคุมอารมณ์ของเขานะบางทีเราจะบอกได้ว่าคนคนนี้มีลักษณะนิสัยที่เป็นอย่างไรจะทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นแล้วจะดูว่าคนนี้เหมาะสมกับเราจริงๆหรือเปล่าไม่งั้นก็มองแค่รูปลักษณ์แล้วก็ไปพร่ำเพรื่ออยู่คนเดียวซึ่งหมอคิดว่ามันก็เหนื่อยเปล่าๆ
ครับ ครับ
ที่เขาคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลาทั้งนั้นที่ไม่เคยเจอกันทำอะไรก็คิดถึงตลอด
ครับ
เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าคะ
มีคนถามเยอะเหมือนกันนะคือเราจะจับอะไรทุกอย่างมาลงคำว่าโรคจิตหมดแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่ามีบางประเด็นที่น่าสงสัยแล้วก็น่าสนใจก็คือว่าบางคนเนี่ยที่หลงมากๆหรือว่าอารมณ์มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างเร็วเวลาเขาอยู่กับเราเห็นภาพเขามีความสุขพอเขาหายไปแป๊บเดียวเนี่ยเราก็ทุกข์เราก็แย่อย่างเงี้ยนะครับพวกนี้อาจจะเข้าข่ายโรคอารมณ์แปรปรวนได้เช่น
ค่ะ
บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วชีวิตมันเหมือนกับขาดอะไรไป ชีวิตไม่มีความสุขรู้สึกชีวิตมันแย่พอมีเขาเข้ามาเติมเต็มปุ๊บมันดีขึ้นมาแป๊บหนึ่งพอขาดเข้าไปแย่ลงอีกนี่อาจจะเข้าข่ายโรคอารมณ์แปรปรวนแต่คิด
อืม ค่ะ
อืม
ว่าถึงขั้นว่าเป็นโรคจิตไหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ และในยุคสมัยนี้เนี่ยเราจะเห็นกรณีอย่างนี้เยอะขึ้นในสังคมไทยบ้านเรานะครับ
ครับ
คุณหมอคิดว่าเหตุผลนี้มันมาที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
คือเราต้องแยกดีๆนะครับเพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปว่าบางคนนี่มีความเจ็บป่วยอยู่
ครับ ครับ
ในตัวเองแล้วก็ดูยากยิ่งถ้าเป็นน้องวัยรุ่นอย่างเงี้ยมีความเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆทางจิตเวชเนี่ยเช่นอย่าง
ครับ
ค่ะ
เป็นโรคอารมณ์แปรปรวนเนี่ยจะดูยากมากแต่ว่าการเลี้ยงดูเช่น ที่บ้านเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเด็กขาดความรักก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่าพอมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาปุ๊บตัวเองก็ลุ่มหลงกับตรงนั้นแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ชอบแล้วก็ขาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าปัญหาทางด้านบุคลิกภาพนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าผู้หญิงดีๆข้างนอกก็มีเยอะในอินเทอร์เน็ตนี่มันเหมือนกับว่า เรามีรูปภาพแต่ไม่มีจิตวิญญาณเราส่งข้อความไปได้เขาไม่ตอบมาเราไม่รู้สึกเสียใจก็อาจจะเป็นการที่
อืม
connect กันได้ง่ายขึ้นแต่มันไม่มีอะไรหรอกที่สู้ความเป็นจริงพูดคุยกับผู้หญิงจริงๆนี้ได้
ใช่
อืม
นะครับยังไงก็โชคดีเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร